ครับ ก็จะมาเล่า ประสบการณ์ของการเดินทางมา ที่เวียดนามนะครับ ในช่วง สองสามวันที่ผ่านมานะครับ ก็ทริปนี้เป็นทริปที่เรามาเที่ยวเวียดนาม กันเองสองพ่อลูกนะครับ ไม่ได้ซื้อทัวร์มานะครับ ก็อาศัยการ ค้นหาข้อมูลทาง Facebook ทาง YouTube ต่างๆที่มี เขาเล่ากันมานะฮะเราก็ สำรวจนะฮะ ความเห็นต่างๆ ตอนแรกที่ดูข้อมูล ของการเที่ยวเวียดนามก็ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่า คนเวียดนามนั้นโกงขี้โกง นะแล้วก็ ประมาณว่าถูกหลอกของแพงอ่า นะครับ แล้วเราก็มีความเป็นห่วงอยู่ตอนมาตอนแรกว่าเอ๊ะ เรามีงานอยู่ที่ต้องคอย ติดต่อกับทางบ้านทางบริษัทตลอดเวลา จะติดต่อสื่อสารกันได้อย่างไรนะครับ อ่าเรื่องนี้เรามามาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเลยครับจริงๆแล้ว อ่า ลงพอลงเครื่องมานะฮะ อ่ะเราจองทัวร์ไว้จองรถแท็กซี่ไว้ เขาจะมารับเราได้อย่างไร นะฮะ เพราะว่าโทรศัพท์ที่เราระบุหมายเลขตอนที่เราจองในทางอ่า Agoda มาเนี่ย ใส่หมายเลขเราปกติแต่พอ ลงเครื่องบินมาจริงๆแล้ว มันใช้ไม่ได้นะฮะ ตอนที่ดูใน Facebook ก็บอกว่าเอ้ย ไปซื้อซิมที่สนามบินเลยนะครับ ผมก็อืม จริงๆอะพอลงมาปั๊บ แท็กซี่ก็โทรเข้าแต่ผมก็ไม่เข้าไม่เข้าใจว่าก็โทรเข้าหาผมได้ยังไง เขาใช้โปรแกรม WhatsApp โทรเข้ามา นะฮะผมผมมีแอปของ WhatsApp อยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาโทรมาได้ยังไงยังงงอยู่นะฮะแต่ก็โอเค นัดกันรู้เรื่องเจอรับกันได้นะครับแต่ว่า ก็งงมากว่าเขาเพราะไม่ใช่ไลน์ก็ไม่ใช่ไลน์ไม่ใช่โทรศัพท์ ไม่ใช่ Facebook ผมก็งง เอ๊ะใช้ WhatsApp ยิงเข้ามาเฉยเลยนะฮะเราไม่รู้ WhatsApp ผมเบอร์อะไรก็ไม่รู้แต่ไม่รู้มันเป็นยังไงอันนี้ต้องเข้าไปหาคำตอบอีกครั้งหนึ่ง เอาว่าตอนมาซื้อซิมแล้วกันลงมาซื้อซิมที่ซื้อในสนามบินเลยนะฮะจะดีที่สุดเลย เพราะว่าบอกว่ามาซื้อที่ลงที่ร้านเนี่ยของของลูกชายมาซื้อที่ร้านใช้ไม่ได้ สนามบินตอนแรกเนี่ยผมก็ตกใจนะครับ เขาบอกว่า สามแสนสอง ผมก็ไปจิ้มเครื่องคิดเลข โหตก สามพันกว่า ใจนี่ซีดว่าโห มันต้องสามพันเลย คือผมผมบอกว่าผมแลกเงินจากที่ ซุปเปอร์ลิสที่สนามบินสุวรรณภูมิมานะชั้นล่างใต้ดินน่ะตรง แถวไอ้รถรถแอร์ รถ รถไฟรถรางอะไรพวกนั้นนะฮะแอร์ลิงนะฮะแอร์ลิง แลกมาหมื่นเอาเงินไทยแลกหมื่นห้าพันบาท ก็ได้มาประมาณสิบล้านดองนะฮะ พอเจอที่สนามบินอันแรกเลยเสียคือซื้อซิม ผมไปคำนวณผิด คิดว่าสามพันกว่า คิดในใจนะ ถ้าถ้าเราไม่ซื้อเราจะไปติดต่อกับไอ้บริษัทที่มารับเราได้ไง ก็เลยจำเป็นต้องซื้อ ซื้อที่ในใจโหกูโกงโดนโกงตั้งแต่สนามบินเลยเหรอ เฮ้ยสามพันกว่าซิมบ้านอะไรวะเงี้ย นะ พอดีเอาไม่เป็นไรช่างถือว่าซื้อความสะดวก โดนไม้แรกที่สนามบินกูก็ ไม่รู้จะว่าไงล่ะตอนนั้นใจก็คิดลบอยู่นะฮะ อันนี้พอ อ่าเจออ่าคนขับรถ เขาก็ ถือป้ายชื่อเรานะอรุณซีอรุณซีเราก็ผมสุปกรณ์ <laughs> ลืมชื่อนามสกุลตัวเองไปนะ เขาก็บอกให้เรามารอตรงเสาหมายเลขสิบนะฮะ เขาก็มารับคุยที่รถมา เขาก็ complain แล้วนิดนึงเขารอผมผมรอคุณตั้ง เก้าสิบนาที แรกก็จะรอ เอ่อเอ่อใช่ครับที่มันนานนะฮะตามหลักนี่สามสิบนาทีก็ ก็จะเสร็จแต่ว่าไฟที่ผมมาวันที่ยี่สิบเนี่ย ไม่รู้สึก ในเครื่องผมก็คิดว่าคนไม่เท่าไหร่แต่ไม่รู้ช่วงที่เรามาถึงบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงสามโมงกว่า ตม ของเวียดนามเขาก็มี อ่ามีมีเคาน์เตอร์เขาอยู่ประมาณสัก ผมตีประมาณสักแปดเคาน์เตอร์นะฮะ แต่คนที่รอ ที่จะรอปั๊มตมด่านปั๊มสแตมป์ประทับตราเข้าประเทศเนี่ย แถวหนึ่งเนี่ยประมาณสัก ประมาณห้าสิบคน แล้วมันมีประมาณสักโหสิบสามสิบสี่แถวนะฮะ คนประมาณหกเจ็ดร้อยคนเลยชั่วโมงนั้นนะฮะเยอะมากแน่นหมดเลย ก็เลยช้านะฮะ ช้าแต่ก็ ผมว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะผ่านตรงจุดนั้นมาได้เกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมงอ่ะดีกว่า พอรอช่วงแรกช่วงแรกเขาไม่ได้สแตมป์ก็เลยคุณก็เลยออพอเขาเริ่มปั๊มปั๊มปั๊มคนก็เริ่ม ทยอยออกได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ สั้นๆแต่ก็กินเวลาเข้าไปพอสมควร พอแท็กซี่เขา complain มาเขาผมเขาโชว์เนี่ยโดน เก็บค่าจอดไป เท่าไหร่นะสองหมื่น สามหมื่นห้าพัน ดอง ผมบอกโอเคเนื้อไม่เดี๋ยว I give you back นะฮะก็ บอกไม่ต้องซีเรียส ไอ้สามหมื่นห้าพันดองเนี่ย ผมก็คิด ตอนนั้นก็ เลขจิ้มละ ก็ไม่กี่บาทนะฮะ อันนี้รถผมจองโรงแรมอ่า เมฟลาเวอร์ไว้ ที่จองโรงแรมเนี่ย ผมเปลี่ยนหลายครั้งมากจนมาเอาเมฟลาเวอร์เพราะว่า อันที่แรกผมดูแล้วมันเป็นใจกลางเมือง ผมต้องการที่จะ walk around เดินหากินนู่นนี่นั่น สตรีทฟู้ดอะไรต่างๆ ก็เลยเลือกของเขา มันก็มีหลายโรงแรมนะอยู่ไกลๆชานเมืองวิวดีๆสวย แต่ผมนึกอยากจะในเมืองดีกว่า ซึ่งมันก็ดีจริงๆนะฮะเป็นในเมืองจริงเลย แล้วจังหวะที่เรามาเป็นตรุษจีนนะฮะตรุษจีนก็ทำไงอ่ะ ก็มาคิดว่าตรงนั้นมันเป็นแหล่งย่านของการซื้อขายอะไรของคนจีนเยอะแยะนะฮะ ก็ปรากฏว่า มันแน่นไปหมดเลย ขายของไหว้เจ้า หน้าโรงแรมนี่แบบแน่นไปหมด ผมก็โอเค ไปถึงก็โอเคครับ ก็เช็คอิน นอนในห้องก็โอเคนะ ห้องก็ดีดีดีนะก็ ตกเก้าแสนหนึ่งหมื่นจ่ายเงินสด เก้าแสนหนึ่งหมื่นดองนะฮะ ก็ เป็นเงินเท่าไหร่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นดอง <coughs> นะครับเดี๋ยวคิดให้ดูเลย จะได้ คำนวณกันแรกอ่านะครับ สรุปสรุป สรุปให้ฟังนะครับ อ่าซิมนะโดนแรกเลยสามหมื่น สองพัน ก็เป็นเงินไทยก็สี่ร้อย สี่ร้อย สี่สิบห้าบาทนะครับ ซิมแต่ใช้ดีนะซิมเขาดีใช้ดีมากเน็ตก็โอเคแรง ต่อมาก็ แท็กซี่สามหมื่นห้าพันดอง เป็นเงินไทยก็สี่สิบแปดบาทเอง <laughs> นะครับ โรงแรมนะครับคืนหนึ่งเมฟลาเวอร์เก้าแสนหนึ่งหมื่นก็พันสองห้าสิบบาท นะฮะเสร็จแล้วผมก็ กับลูกชายก็ไปเดินกิน คือ ผมเห็นนะข้างๆโรงแรมก็จะมีเฝอมีอะไรเยอะแยะมากเลยครับแล้วก็